หมูทอดกับข้าวเหนียวหรือข้าวเหนียวหมูทอด เมนูที่ทุกคนทุกบ้านคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เมนูนี้สามารถทำขายสร้างอาชีพได้ ลงทุนไม่เยอะครับ อุปกรณ์น้อย ได้ทำเลดีๆ ทอดอร่อยๆ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับ วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินจะมาบอกวิธีหมักหมูนุ่มครับ การทอดหมูไม่ให้อมน้ำมัน ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมของหมูทอดนะครับ ก็มีเนื้อหมูครับ ส่วนไหนก็เลือกได้ตามชอบเลยนะครับ จะเป็นสะโพกจะเป็นสันคอครับ ถ้าสันคอก็นุ่มหน่อยนะครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นประมาณ เท่าเท่านิ้วมือหรือว่าเล็กกว่านิ้วมือหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ แป้งทอดกรอบ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ น้ำมันพืช สามเกลอครับ กระเทียมพริกไทย รากผักชีครับ ตำละเอียดเลยนะครับ เรามาเริ่มที่หมักหมูกันเลยนะครับ เราจะผสมเครื่องปรุงทุกอย่างกันให้เข้ากันก่อนนะครับ สามเกลอครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ เหลือน้ำมันพืชกับแป้งทอดกรอบนี้เรายังไม่ต้องใส่นะครับ ละลายดีแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปครับ นี่ก็ใช้มือเลยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขยำนวดเลยครับ นวดจนกว่าน้ำเครื่องปรุงที่เราผสมเนี่ยนะครับ จะแห้งจะซึมเข้าไปในเนื้อหมูหมดนะครับ นวดยิ่งนานยิ่งดีนะครับ นวด ขั้นตอนการนวดนี้จะทำให้หมูนุ่มด้วยนะครับ จะทำให้เนื้อหมูนุ่มแล้วก็น้ำซอสที่เราผสมน้ำเครื่องปรุงทั้งหลายจะเข้าไปซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ จะซึมเข้าไปถึงด้านในนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องบริหารมือหน่อยนะครับ นิ้วมือครับ พอเรานวดมาจนน้ำแห้งนะครับ ก็เราใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ปิดท้ายครับ น้ำมันพืชก็จะทำให้หมูนุ่มเหมือนกันนะครับ จะช่วยให้หมูนุ่มเหมือนกันนะครับ ใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันงาก็ได้นะครับ ถ้ามีนะครับ จะช่วยเคลือบผิวนะครับ เคลือบผิวที่เราหมักเครื่องไว้นะครับ น้ำมันพืช ช่วยในความชุ่มชื้นนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่แป้งทอดกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบนี้ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่พอประมาณครับ แล้วก็เติมน้ำ ไปทีละหน่อยนะครับ ส่วนแป้งทอดกรอบนี้นะครับเราจะใส่ ก่อนจะเราจะทอดก็ได้นะครับถ้าเราหมักหมูแล้วเราแช่ตู้เย็นไว้นานข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ค่อยมาใส่ทีหลังก่อนที่เราจะทอดนะครับได้ครับ แต่นี้ผมจะหมักทิ้งประมาณสักชั่วโมงแล้วผมจะทอดเลยนะครับ ผมก็ต้องใส่เลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ น้ำก็จะช่วยในความชุ่มชื้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับแป้งแค่เคลือบเคลือบแค่เหลวๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ อันนี้เนื้อหมูประมาณครึ่งกิโลนะครับ นะครับประมาณนี้ครับ นี่เราก็ไปแรปแช่ตู้เย็นนะครับหรือว่าใส่กล่องก็ได้ครับใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนจะนำมาทอดนะครับ หลังจากเราหมักหมูมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับให้มีควันขึ้นก่อนนะครับ ก็ใส่น้ำมันครับ ก่อนจะนำหมูลงทอดนะครับให้เราขยำคลุกเคล้าอีกสักรอบนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะครับ เอาแค่พอน้ำมันร้อนพอนะครับไม่ต้องให้ควันขึ้นนะครับ ก็ทยอยใส่เนื้อหมูของเราครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับในช่วงแรกนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงมากนี่หมูเราจะแป้งที่เคลือบหมูมันจะไหม้ก่อนนะครับ ต้องรอให้หมูเซ็ตตัวก่อนนะครับ นี่ผมจะทอดทีเดียวหมดเลยนะครับ เรายังไม่ต้องไปขยับอะไรมันนะครับ รอให้หมูมันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งครับ พอหมูเริ่มเซ็ตตัวนะครับเราลองอันนี้อย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มเซ็ตตัวมันไม่ติดกระทะแล้วครับเราก็ คอยคนได้ครับทีนี้ ใช้อย่างเงี้ยครับใช้ข้างนี่ครับใช้มุมเนี่ยครับ คอยคนเป็นระยะระยะนะครับ ใช้ไฟกลางๆไปก่อนนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ ให้น้ำมันเดือดประมาณนี้ครับ ผมจะทอดคับกระทะไปหน่อยครับ ขี้เกียจเหลือไว้ครับเหลือไว้มันก็ ไม่พอทอดอยู่ดี ให้น้ำมันมันเดือดประมาณนี้ครับ ไม่ต้องแบบว่ามีควันขึ้นนะครับมันจะร้อนจัดไปมันจะไหม้เร็วนะครับ แต่ว่าไฟอ่อนมากก็ไม่ได้นะครับไฟอ่อนมากหมูเราก็จะกระด้างนะครับ ทอดหมูให้อร่อยขึ้นอยู่กับการใช้ไฟนะครับ การเร่งการเบาไฟนะครับ แรงตลอดเลยก็ไม่ได้ครับเบาตลอดก็ไม่ได้ครับ จะมีปัญหาสำหรับมือใหม่นะครับคนที่ทอดบ่อยๆคนที่ทำกินบ่อยๆก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ สำหรับเพื่อนๆใครที่ เซียนแล้วนะครับที่เก่งแล้วนะครับก็มาแชร์แบ่งปันกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้ครับบอกกล่าวให้คนที่เขายังไม่ ทำกับข้าวไม่เป็นนะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ มาแชร์แบ่งปันความรู้กันได้นะครับ ไม่มีอะไรถูกผิดนะครับ แต่ละคนก็มีสูตรดีๆนะครับ นะครับถ้าเราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ของที่เราทอดก็จะไม่ติดกระทะนะครับ ไม่ว่าเราจะทอดอะไรนะครับ ก่อนจะใส่น้ำมันก็คือต้องให้กระทะร้อนก่อนนะครับ โดยเฉพาะพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่แนะนำให้ใส่พวก ซอสหอยนะครับ มันจะทำให้ไหม้นะครับเวลาตอนเราทอดนะครับมันจะไหม้ง่ายครับ ใส่น้ำตาลเยอะก็เหมือนกันครับ ก็ต้องคอยคน อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในส่วนที่มันติดกระทะมันจะไหม้นะครับ พอเราทอดมาได้สักพักมันเริ่มเซ็ตตัวแบบนี้ครับเราก็เร่งไฟขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ ให้เป็นไฟกลางๆค่อนไปแรงนะครับ หมูเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ แล้วก็จะทำให้หมูกรอบนอกนุ่มในด้วยครับ คอยคนไปเป็นระยะระยะนะครับ ไม่ต้องถึงกับผัด หอมมากนะครับหอมสามเกลอครับ พอหมูเราเริ่มสุกนะครับเริ่มเหลืองๆแบบนี้ครับ ทีนี้ก็ให้เราเร่งไฟเป็นไฟแรงเลยนะครับ เป็นกลางค่อนไปแรงเลยนะครับแล้วก็คอยคนตลอดนะครับตอนนี้นะครับเราจะไล่น้ำมันนะครับไม่ให้หมูเราอมน้ำมันนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พอหมูเราสุกเหลืองประมาณนี้นะครับ สวยงามแล้วนะครับ ก็ใช้ได้เลยครับ ยังไม่ต้องปิดแก๊สนะครับตักให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยปิดนะครับ ก็สะเด็ดน้ำมันหน่อยนะครับ มันจะไม่อมน้ำมันนะครับ ถ้าเราเร่งไฟขึ้นมานะครับ ก็ไปพักให้เย็นนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟครับ ข้าวเหนียวหมูทอดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ